กลับมาพบกับครูก้องอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ของหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วในวันนี้เราจะเรียนรู้กันถึงความปลอดภัยในการเล่นนะครับ ความปลอดภัยในการเล่นก็คือ เราจะต้องมีความระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเครื่องเล่นสนาม การปั่นจักรยาน การทำกิจกรรมยามว่างของเด็กๆนะครับ หรือแม้แต่ของเล่นที่เราใช้ร่วมกันในห้องเรียนนะครับ หรือของเล่นที่นักเรียนเล่นเองที่บ้าน และวันนี้คุณครูก็มีการ์ตูนมาให้เด็กๆได้ดูกันอีกแล้ว จะเป็นความปลอดภัยจากการเล่นด้านใดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
มะลิจอมแก่นตอนเล่นน้ำให้ปลอดภัย
เอาไหนมาทบทวนข้อตกลงกันหน่อยสิมะลิ
อืม ใส่ชูชีพ ใส่หมวก ใส่แว่นตา
หายไปข้อหนึ่งนะลูก อะไรนะ
อืม อะไรนะ
ติ๊กตอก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 
นึกไม่ออกค่ะ
ลงน้ำกับผู้ใหญ่ทุกครั้งไงคะ
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ
นี่ตั๋วค่ะ
ว้าว หนูจะเล่นน้ำ
หนูต้องไปเปลี่ยนชุดกับคุณแม่ก่อนนะลูกใส่ชุดนี้ลงน้ำไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะ มะลิสวยไหม
สวยค่ะ แต่จะสวยกว่านี้ถ้ามะลิใส่หมวกใส่แว่นตาและใส่เสื้อชูชีพค่ะ
อืม ทำไมต้องใส่หมวกอะคะ
ใส่หมวกเพื่อไม่ให้ผมของหนูร่วงลงไปในน้ำ สระน้ำจะได้สะอาดไม่มีเส้นผมไงคะ
แล้วทำไมต้องใส่แว่นล่ะคะ
เพื่อป้องกันน้ำเข้าตา เวลามะลิลงไปในสระน้ำไงคะ
แล้วเสื้อชูชีพใส่ทำไมอะคะ
กันจมน้ำไงคะลูก
จมน้ำคืออะไรอะคะ
จมน้ำคือตัวของหนูลงไปอยู่ใต้น้ำ ใต้น้ำหนูจะหายใจไม่ออก และเผลอๆหนูอาจจะกินน้ำเข้าไป เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ
ถ้าใส่เสื้อนี้ หนูไม่จมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ไม่ใส่เสื้ออะคะ
แม่โตแล้ว ว่ายน้ำเป็นแล้วไม่ต้องใส่เสื้อค่ะ
มะลิตัวไม่โตว่ายน้ำไม่เป็นต้องใส่เสื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปเล่นน้ำกันค่ะ
มะลิอยากเล่นอันนู้น
ป่ะเดี๋ยวพ่อพาไป มะลิ เป็นยังไงบ้างลูก
น้ำเข้าจมูกหนูค่ะ
พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่กับพ่อ อย่าปล่อยมือ เห็นไหมคะ สำลักน้ำเลย
เมื่อกี้หน้าหนูมุดลงไปในน้ำเลยนะมะลิ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ มะลิอยากเล่นอันนี้
เดี๋ยวพ่อพาไปนะคะ สระนี้ลึกขาหนูยืนไม่ถึงนะ หนูต้องระวังจมน้ำนะลูก
หนูจะเอาเสื้อออก
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจมน้ำ
แต่มันอึดอัดอ่ะ
เดี๋ยวมะลิมานั่งที่ขอบสระ คุณพ่อขอขยับเสื้อหนูนิดนึงค่ะ มะลิ เป็นไงบ้างลูก
ตัวหนูลงไปอยู่ใต้น้ำ หนูหายใจไม่ออกเลยค่ะ
แม่ถึงได้ย้ำนักย้ำหนาให้หนูใส่เสื้อชูชีพ เวลาลงน้ำจะได้ปลอดภัยไม่จมน้ำไงคะ
ดีนะที่พ่อคว้าตัวหนูทัน ไม่งั้นหนูจะเป็นอันตรายนะลูก
หนูกินน้ำเข้าไปด้วยค่ะ
กินไปเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
สงสัยวันนี้มะลิคงอิ่มน้ำไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วแหละ
ไม่ หนูชอบกินข้าว
ทีหลังถ้าไม่อยากกินน้ำในสระแทนข้าว หนูต้องใส่เสื้อชูชีพ และเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่นะลูก
ค่ะ
เด็กๆควรเล่นน้ำอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ และต้องใส่เสื้อชูชีพอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่จมไม่สำลักน้ำอ๋อ แล้วไม่ควรกินน้ำในสระนะคะเด็กๆ
อืมเป็นยังไงครับน้องมะลิจมน้ำเลยคุณพ่อคุณแม่บอกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยน้องมะลิไม่ยอมฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับ เด็กๆต้องจำไว้เลยนะครับต้อง ระวังการจมน้ำในการเล่นน้ำนะครับ เมื่อตอนต้นคุณแม่บอกแล้ว ว่าน้องมะลิ จะต้องทำอย่างไรบ้างในการเล่นน้ำหนึ่งเด็กๆจะต้องสวมแว่นตากันน้ำนะครับข้อที่สองเด็กๆจะต้องสวมหมวกด้วยนะครับข้อที่สามเด็กๆจะต้องสวมเสื้อชูชีพและข้อสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดนะครับข้อที่สี่เด็กๆจะต้องลงเล่นน้ำกับผู้ปกครองนะครับ สี่ข้อนี้ จะทำให้เด็กๆไม่จมน้ำด้วยนะครับ นอกจาก ที่คุณครูบอกไปแล้วทั้งสี่ข้อนะครับ คือการใส่หมวกเล่นน้ำนะครับ การใส่แว่นกันน้ำเข้าตานะครับ การสวมเสื้อชูชีพ การเล่นน้ำกับผู้ปกครองนะครับ และที่สำคัญเลย เด็กๆต้องเชื่อฟังผู้ปกครองนะครับ ไม่ลงไปเล่นน้ำที่ลึกๆนะครับ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ สุดท้ายนี้คุณครูคุณครูมีการบ้านเด็กๆทำท้ายคลิปนะครับ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วครับ บ๊ายบาย
กับการเรียนออนไลน์ในครั้งต่อไป แล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะครับ